มาปิดท้ายในวันนี้ครับผมจะพาไปดูเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นปัญหาอยู่ในห้วง สามถึงสี่ วันนี้ถึงแม้จะมีฝนตกโปรยปลายมาในหลายพื้นที่แต่ในบางพื้นที่ครับยังมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งต้องแก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุที่จังหวัดพิจิตรครับออกมาตรการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรสำหรับพื้นที่มีความจำเป็นต้องเผาเฉพาะกรณีนะครับให้แจ้งขออนุญาตก่อนการเผาไม่น้อยกว่า ห้า วันครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือประจำสัปดาห์ซึ่ง แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ล่าสุดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ วันที่ สิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมาค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือได้ว่าคุณภาพอากาศดีมากครับ
ทั้งนี้ค่ะจังหวัดพิจิตรยังคงรณรงค์งดเผาในที่โล่งแจ้งแต่สำหรับพื้นที่การเกษตรที่มีความจำเป็นต้องเผาเฉพาะกรณีเกษตรกรสามารถยื่นคำขออนุญาตบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอล่วงหน้าก่อนการเผาได้ไม่น้อยกว่าห้าวันค่ะเพื่อให้เกษตรอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริงและเสนอเรื่องให้นายอำเภอเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุญาตตามความเหมาะสมโดยอนุญาตรายละไม่เกินสามสิบไร่ต่อครั้งต่อวันค่ะในหนึ่งอำเภอเนี่ยอนุญาตรวมไม่เกินเก้าร้อยไร่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในวันที่มีการอนุญาตพื้นที่บริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรต้องห่างจากพื้นพื้นที่ป่าไม่น้อยกว่าสองร้อยเมตรและห่างจากแนวเขตทางหลวงทางหลวงชนบทไม่น้อยกว่าห้าร้อยเมตรค่ะต้องไม่ก่อให้เกิดความเหตุรำคาญและต้องมีการจัดทำแนวกันไฟจัดเตรียมรถน้ำและอุปกรณ์ดับไฟไว้ให้พร้อมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปยังพื้นที่อื่นทั้งนี้การเผาทุกครั้งต้องให้อยู่ในความควบคุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนด้วยค่ะ